ค่ะปูค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู
อ้าวอ้าวเจริญพรเจริญพรว่าจังได
สาธุสาธุ
ครับผม
โอ้ FC ถามหาหลายโค้งสุดท้ายปูสั่งรวยเสียไปไสว่าสันว่า
อืม
หรืออีกอันหนึงก็คือปูขุนเด้อพี่น้อง FC เด้อ
นำหาบ่พ่อ
เขานำหาบ่พ่อปู
บ่อย่าว่าผู้คนนะชื่อชื่อในนั่นว่าอั่นตาขุนผ้ารวย
นี่ไปอีกแล้วบ่ปู
เอาอีกแล้ว
ตกเทียนอีกแล้วเกียบเอาใหม่นะปูอ่า
คันว่าผู้คุณมาเห็นได้หาจังไดก็บ่เห็น
เอ่อ FC ก็หาบ่เห็นอ่าแจ้งไม่ได้อพี่น้อง FC เด้อผู้ใดที่เป็น FC อ่า ปู่สั่งรวย
ครับผม
บัดนี้ทางช่องสิเปลี่ยนฉายาปู่เปลี่ยนหยังก็ครับปู่
ตาขุนพารวย
เป็นตาขุนพารวยนะคะ ผู้ใดหาบ่เห็น
ไปหา
ให้พิมพ์
ผู้ไปหาผู้ขุนบ่เห็นเลยผู้ขุนแนะนำบอกเลยซื่อๆบ่ได้ซื้อช่อง
โอ้
เออเอา
เอาเสียงรบกวนได้อพี่น้องเด้อห่อสิลงครับ
เออ พ่อสิลงแล้วปู่นี่ได้ยินเสียงบ่
เพิ่นสิมาหาเอา
เอาเอาได้ยินจ้ะเอา
มันสิมารับไปเอารางวัลที่หนึ่งปู่
เออเอาสี่สี่ศูนย์
เอาโค้งสุดท้ายนะครับ
สี่ เออของสุดท้ายละสี่ศูนย์
เอาเอาพี่น้องเด้อฟังไปน้ำกัน
ให้
สี่ศูนย์ค่ะปู่
ปู
สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดให้กลับเด้อขันบอกไปเด้อ
โอ้ที่ให้มากคือต้องกลับทุกตัวเนาะปูเนาะ
โอ้
เออแมนแปดศูนย์
แปดศูนย์
อืม
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะปู่
สี่เก้า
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 กุ้มบนได้นี่กุ้มบน
เดี๋ยวเขียนก่อนปู่
อ๋อในชุดบน
บน
อืมเดี๋ยวบันนี้ก็เอาตัวกลมน้ำเนาะตัวกลม
โอ้ตัว
ตัวกลมตัวร่องน้ำเนาะ
เอาตัวกลมตัวเน้น
กลมสี่ศูนย์
เดี๋ยวนะครับปู่สี่ศูนย์ปู่
ว่า เอายังคงเดิมเนอะ
กลมสี่เก้า
สี่เก้า
กลมหนึ่งเจ็ด
อืม
มันนั่นเป็นตัวร่องหมดเด้อนั่นเด้อคันเด็ดสุดๆกันชนะได้ก็ที่ศูนย์กับที่เก้าเก้าที่นี่แหละหาให้นั่นลอตลอตเตอรี่
อืม ครับผม
อืม
อืม
กระสามตัวกระศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์
สามตัว
เก้าสี่ศูนย์
หกประตูไปเลยหาหกประตูไปเลยหาลอตเตอรี่
โอ้ตัว เก้าศูนย์สี่โอ้ตัวที่ปูหาตัวเก้าตัวนี่
โอ้ เอาปู
อืม
ได้หลายไปแล้วล่ะปู
ผู้กวาดไปเบิดแล้ว
อืม
ปูได้ยักใบแล้ว
จักรว่าท่านไหนนับเลยสูงไอ้ว่าต้มไก่ได้สามตัววันนี้อืม <laughs> มันจะเป็นยังไงก็บ่ได้จักต้มไก่สุกสามตัว
เออ
ลอตเตอรี่
เออ เอา
บัดนี้ล้างได้อบัดนี้เด้อ
เอาชุดล่างครับผม
ชุดล่าง
สุดล้างอืมสุดล้างก็หกสาม
หกสาม
หกสาม
เก้าห้าเก้าเจ็ด
เก้าห้า เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดตัว
อืม
ตัวท็อปสุดๆก็หกสามมันละ
อืม
ตัดให้นักๆไปเลย
โอ้
ตัวนั้นล่อง
อัดให้
มีสามคู่นั่นละ
อัดให้หนัก
มีเท่านี้ละคงจะไทย
เอาปูฝันยังไงบ่ปู
มือขึ้นปูนิมิตบ่มือขึ้นนี่
วันมันว่าได้นี่มันงานหลาย <laughs>
โอ
เอา
้
ถ้าสิรับตาด้วยกันกันยากเจ้าวุ่นวาย
รับตาก็จะบ่เห็นตัวแดงจึงครึ่งอยู่บ่ปูอยู่นี่
<laughs> ฝันดีดอกฝันคือตุเทียนนั่นล่ะฝันมาได้เป็ดได้ไก่มันบ่พลาดดอก
ฮะ โอ
โอ้ได้เป็ดได้ไก่
้
ปาดโอ้
เออตกของคัก
อืม
เอาอัน
อันเออตัวหนึ่งกะเก้าสองสองเก้าเริ่มเริ่มเริ่มศูนย์
กันกันบ่ปู
เก้าสองสองเก้า
อื
กันบนหรือล่างเหรอปูนี่
ม
อันนี้เอาไปน้ำกันเลย
โอ้ตัวกันเพิ่มเติมมาเก้าสองสองเก้า
เออแค่นั้นล่ะ
อันนั้นแมวปูเป็นไหนครับม่วนนี่
อ่ามันมันตรงกันปะ
เหยียบ
แมวแมวครับตรงกันกับที่สามกับที่เก้า
โอ้แมวคาบสี่สามกับสี่เก้า
แม่นกับหาสองกับหกเจ็ด
อืม
แมวครับที่ฟังเด้อแมวครับที่สามที่เก้าหาสองหก
ค่ะ
อืม
เจ็ดอันนี้ของแมวเด้อ
ครับผม
ห้าสองหก
สี่หนึ่งหาเลขสามตัวมันขับให้นำสี่หนึ่งห้านี่ตัวนี้คือขับคือกันนี่สี่หนึ่งห้า
สามตัวคาบให้สี่หนึ่งห้า
เออนั่นละของแมว
ครับผม
อันนี้ของแมวเด้อพี่น้องเอ้ยแอด
มีตำนี่ละ
โอ
อ้ืม
อ๋อเด็ด
เอา
อืม
สุด
อาจจะอ่าสับสนอาจจะวุ่นวายแน่ได้อในช่วงเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่า
อืม
มื้อวันที่สิบหกครับ
ๆ ค่ะ
ปูกับสับสนวุ่นวายคือกัน
จงเร็วๆแล้วเขาเจ้าจะหาว่าท่าน
เฮ้อ
จงเร็วๆแล้วจะหาว่าท่านสิว่าโอ้ยบัตรเลขอันแล้ววันที่หนึ่งละจังจักว่าออกมาซ้ำที่เขาเจ้าสิจมแล้ววันนี้
ออกแล้วจะมาว่าติปู
อืมออกแล้วจังมาบอกนี่จังฮอดจะเห็นคลิปปัจจุบันดิ
โอ้แต่แล้วบ่กดติดตามกันเนาะ
เออ
อ่าบ่กดติดตาม
ทำนี่ละ
จ้าปูจ้า
ครับพ้นปรากฏกระดิ่งหน่อยเฮ็ดจังไดนะ
เอา เออสั่นแล้วเนาะ
แม่นบ่ เออ <laughs>
เออ
ค่ะปูค่ะ สาธุค่ะปู
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผมเนาะเอาพี่น้อง
ค่ะ
เนาะกะทั้งหมดทั้งมวล
ค่ะ
กะประมาณนี้แหละครับผมเนาะ
ค่ะแม่น
ฝากไว้
มี มีจะได้ได้มาเอง
อืม
อ่ะย้ำ
เนาะอ่าฝากไว้ครับผมเนาะ
ค่ะ
กะปูไหมาตองวัดสุดคัมภีร์นั่นล่ะพี่น้องก็ตัวเก่า
แม่น ตัวเดิม
เนาะ อ่ามีอ่า40 49
ค่ะ ค่ะ
ไปอ่าอยู่วัดปูกะปูหาให้เลย ให้หยิบจับลอตเตอรี่
เออ แม่นเก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์สี่
อ่า อยู่ในนี้ซับไปซับมานี่คือกวดให้เรียบ
กวาดให้เรียบ
อ่า คือจังหวัดที่ผ่านมาติดศูนย์นี่เอาให้เรียบ
แม่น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 
อ่างวดนี้ศูนย์สี่เก้าเก้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่เก้าอีหยังเก้าสี่สี่ศูนย์สี่หยังนี่ผู้
อ่า วันอยู่หันมามาเองเนาะ
เอาให้เรียบนะครับเนาะแล้วก็เพิ่นก็ว่าเป็นเน้นบน
อืม อืม
เนาะสำหรับล่างก็คือหกสาม
หกสามตัวเดียวเดินล่าง
ล่างครับผมเน้นหกสามเนาะบาดนีปูก็มาโค้งสุดท้ายก็ได้
ค่ะ
ถามไทยก่อนเลขสิออก
อืม แมนแมนแมน
อย่าลืมว่าปูให้เข่ามาแทบทุกงวดครับ
ค่ะ
อ่างวดที่ผ่านมาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
อ่าศูนย์บนศูนย์ล่างเจ็ดศูนย์ตรงๆอ่าศูนย์หกก็คือกัน
อ่า แตกสนั่นเมื่อกี้นี่มาเอง โอ้ ยเฮ้ยสิแตกเติมเพื่อเจ็ดศูนย์มาเอง
อ่าบ่แน่ครับ
เจ็ดศูนย์ปูกับวงกลมตรงๆเสร็จละ
แต่ว่า มาเมื่อนี่นี่
นะ
งวดโค้งสุดท้ายนี่
เมียนอยู่
อ่า นี่นี่พี่น้องผู้ให้มาสี่ศูนย์
ค่ะ
หนึ่งเจ็ด
ค่ะ
แปดศูนย์
ค่ะ
เก้าศูนย์
อืมเก้าศูนย์อีกแล้ว
สี่เก้า
ค่ะ
นั่นเห็นบ่มีตัวได้เพิ่มเติมบ่พี่น้องแอดมินเบิ่งอยู่นี่
อืม
อ่าสี่ศูนย์นี่คือตัวหลักปูอยู่แล้วให้
เบิ่นหาแตะมือที่แรกแล้วต่อต่องวด
อ่า สี่เก้าก็ตัวหลักตัวต้องวัดอยู่แล้วเนาะมีหนึ่งเจ็ดนี่พี่น้อง
ค่ะ เออ
ขึ้นมาใหม่นี่ อ่าให้วงให้ให้วงกลมพร้อมนะ
อืม ค่ะ
อ่านั่นละอ่าชุดบนนะพี่น้องเด้อ
อืมแม่นอย่าลืม
อ่าอย่าลืม คือเพิ่นว่าล่ะออกมาจังเห็นเนาะอ่าก็ชุดสามตัวก็เก้าศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์วงอยู่ในหันละเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เดี๋ยวขีดเส้นใต้ไว้หน่อยชุดสามตัวอยู่เนาะ
เนาะ ชุดตัวการเก้าสองสองเก้า
เงิน
ชุดบนครับเนาะสำหรับล่างเด้อพี่น้อง
ล่าง
หกสาม
ค่ะ
เก้าห้า
ค่ะ
เก้าเจ็ด
ค่ะ
ผู้เน้นหกสาม
อืม
อ่าผู้ใดสิรูดหมดก็ได้
มีมีสามหาง
เนาะมีสามหางหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เก้าเจ็ดก็ดังอยู่นะ
เก้าเจ็ดกระดัง
เก้าห้าก็ยิงฮอตโอ้
เก้าหาหาบ่ได้ผู้แห่งเป็นห่วงยัน
เออ
ฝ้าวให้ลงด่วนเลย
เออ
เดี๋ยว FC ติดตามที่หาบ่ได้
วันเลขออกก็จะว่ามันถืออีกแล้วมามาหาเองเนาะ
อืมถืออีกแล้ว แต่ว่าบ่เห็นอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่าเป็นกำลังใจกับทางช่องเนาะทีมงานมาเฮงรวมทั้งช่องน้องใหม่
อ่าบ่าวอีสานพาเฮง สาวเจี๊ยบพาเฮง
ครับ ครับผมเนาะ
นะคะ
ก็ ผู้ใดมัก
แม่น
แนวทางปู่สั่งรวย
อ่าก็คือผู้เดียวกัน
เปลี่ยนใหม่แล้วเด้อพี่น้อง
เออเปลี่ยนใหม่แล้วเด้อ
ตามหาบ่พ้อดอก
แม่น
ว่าปู่เพิ่นให้ลงเป็นชื่อเดียวกัน
อ่า
อ่า ตาขุน
ตาขุน เอาง่ายๆตาขุน
อ่า ไปพิมพ์หา
ไปพิมพ์หาลองเบิ่งดู
อ่าอ่าได้อพี่น้องเด้อตาขุนก็สิ
แอดกับทางช่องก็จะลงเป็นตาขุนคือกัน
ครับผมเนาะ
นะคะ แนวทางตาขุนเด้อบัดนี้
ตาตาขุนปูขุนเนาะพี่น้องเนาะ
เออ จากปูซังด้วยจะเป็นตาขุน
อืม อ่า นั่นแหละ
ถ้าปูขุนก็หามาเห็นอีกปูว่า เอาตาขุน
อืม ตาขุนจะได้เห็นความเพียงเรียงกันนะพี่น้องเด้อเอาเอ่อก็คือปาดประสานงานมาสิแหละเนาะ
ค่ะ
ให้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ด่วน
ค่ะ
หกสามเน้นล่างนะพี่น้องเอา
เน้นล่างหกสามค่ะ
อืมเนาะผู้ใดมาเก่าหาก็หาได้
อืม
หาได้ก็แต่ว่าเลขปูนี่ปล่อยต้องก่อนว่าคือเกลี่ยงเลยลอตเตอรี่บ่ทันได้มาฮอดดอกพี่น้อง
เกลี้ยง อืม เขาสั่งกันแล้ว
อ่าไทบ้านเขาก็ถือหมดบ้านงวดได้ก็ได้
อ่าคือ เกี่ยงแต่เครื่องทางเลยบอกกลัวตาสิว่าจะไป
ครับผม อ่าตะปูสิสั่งหาสิหยิบจับยังยังหายากอยู่
เออ เอา
เนาะฮอตฮิตเนาะทั้งหมู่บ้านถูกมาหลายงวดติด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตาขุนพารวยเพิ่นว่าเนาะเอาทีมงานซ่องก็ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟัง
อ่า เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
อ่าเป็นแนวทางครับผม พิจารณาเบิ่งมักชอบจังลงทุนครับบ่มักก็ผ่าน
ค่ะ
แต่ว่าที่ขาดบ่ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับทั้งสองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ